ป้า Why are you laughing at me? Why you laugh? โอ้อุตส่าห์จะเดินแบบสวยๆสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าในเมือง <laughs> ป้า
You look like a clown. You make me laugh all the time. <laughs>
เฮ้ยบอกว่าแค่หน้าตาของอายแค่เบิ่งก็หัวเราะแล้ว เหมือนตัวตลกอะไรอย่างประมาณนี้มื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าไปเมืองแล้วก็พาเยี่ยมชมบริเวณรอบๆในเมืองแล้วก็ตามเกาะนะจ๊ะเนาะอาจจะไปเที่ยวตรงตลาดปลาด้วยนะคะ แล้วอาจจะได้ไปซื้อพวกอาหารซีฟู้ดมาย่างกินเนาะจ๊ะเนาะแรกๆดีไซน์ว่าจะไปกินอาหารเที่ยงอยู่นั่น แต่พากันทอดไข่กินแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าจะไปซื้ออาหารซีฟู้ดพาพี่น้องกินอยู่นี่เนาะคะเนาะอันนี้ก็เป็นแคมปิ้งที่พวกอายพักนะคะ Nobody here. Nobody. บุญธรรม
Cap. Cap, cap.
Driving ครับ again.
Cap.
เตรียมพร้อมกันได้นี่บุญธรรม
Cap.
บุญ
Cap.
โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ Right, alright.
Cap.
Dans 600 mètres. ประเทศสวีเดนนะ เป็นประเทศเดียวที่ไม่ทำสงครามโลกครั้งที่สองนะ เป็นประเทศเดียวที่ไม่ได้เฮ็ดสงครามกับไผเลยนะ ตอนสงครามโลกครั้งที่สอง ทั้งที่เยอรมัน นอร์เวย์ ฝรั่งเศส อังกฤษหรืออย่างนี้ พากันแบบสร้างสงครามใช่ไหม แต่ว่าประเทศสวีเดนประเทศเดียวที่ไม่ทำสงครามโลกกับไผพี่น้องคิดเบิ่งว่าเขาเจ้าเก่งส่ำใด ซื้อตั๋วก่อนนะคะ My God, look at that car. ดูรถรถรถการ์ตูน รูปปั้นสามขา มาค่ะ อันนี้เป็นรถการ์ตูนนะเนี่ยค่ะ
Yeah.
มาค่ะ Look around here. This is what they call oak tree. Oak เนาะ This is oak, oak, oak.
Yeah. Yeah, it's yeah.
เป็นจุดที่3ค่ะ คืออะไรอ่ะ
Years of time. Alors, in between the statue which is at the top of the hill and that tree full of fruits, what do you prefer?
Apple.
You prefer the apple, huh? Because this is real thing that you can eat. Huh?
วันนี้เราพาเชฟบุญธรรม มาเที่ยวค่ะ เปิดหูเปิดตา ถ่ายรูป together หน่อยแล้ว
Yes, sure.
หนึ่งสอง
I remove my cap to say you cap.
Yes, I hate. ตรงนั้นก็จะเป็นทะเล ภูเขา และตรงนี้ก็จะเป็นเรา ไปแล้วค่ะ ถึงแล้ว เมื่อย สูงแฮง มาตรงนี้มันจะเป็นแบบว่าภูเขาหมดเลยนะ ภูเขาที่เป็นก้อนหิน เป็นทะเลด้วยจ้ะ พูนที่เป็นน้ำสีฟ้าๆ บริเวณรอบๆนะจ๊ะ 360 องศา หันมาตรงนี้ก็จะเป็นประติมากรรมอย่างหนึ่งนะคะ เป็นรูปผู้หญิงค่ะ แต่ข้างล่างนี้คือคุณบุญธรรมนะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งข้างหน้าเนาะ อันนี้เป็นข้างหลังจ้า นี่รูปปั้นนี้ชื่อว่ารูปปั้นแอนนานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไอจะเดินขึ้นไปที่รูปปั้นแอนนานะคะ คุณคะ
No, we cannot see them. Juliet.
Romeo and Juliet. I am Juliet and you?
Romeo.
Not บุญทับ
Buddha Romeo. Cap.
Romeo and Juliet เพิ่นบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยเนาะไปนั่งถ่ายรูปอีฟันบอกเราเหมือนโรมิโอกับจูเลียตเลย เจ้ากล้าอะตอซิยอง เจ้ากล้านะจอนว่าเจ้าของคือโรมิโอไอก็เลยบอกไอก็คือจูเลียตเออ เราสมกันเหลือเกิน ป่านอะตอซิยอง ป่านวัดธรรมพระเดือนเลย
Yeah. Look at also.
<laughs> ไป นี่ โรมิโอ <laughs> อยากหัวเด้สวยงามมากเลยนะ ชิ้นนี้โอเคมากเลย โอ้สวยงามพี่น้องจ๋าต้องมาเที่ยวสักครั้งแล้วแหละ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆเนาะ อันนี้ก็เป็นรูปปั้นอีกหนึ่งรูปไม่ใช่รูปปั้น โอ้ สวยมากเลย ปีกพนเฮ็ดจาก กระลุม พี่น้องจากกระลุมบ่กระลุมก็คือกระลังแหละจ้ะปานนะเอิมกระลุม มันไว้ตีลังกาไปมีตัดขาเฮ็ดพี่น้องเห็นด้วยไหม ตอบมาหน่อยเด้อจ้ะเด้อ ถ้าเห็นด้วยอาสิจัดให้เลย
Imate
lubenice cure?
Lepa je.
โรมิโอ and จูเลียตเห็นเห็ดผึ้งใหญ่แฮงน้องมึงนี่ปาดปาดได้น้ำได้น้ำเกรงใจคนซื่อๆละบ่เอาดอก นี่อีกจ้ะปาดเขาจะเตะทิ่มไปค่ะโรมิโอโอเค How many time? How many time?
As many as necessary ครับ
ไอ้ถามว่าเพิ่นสิว่าสวัสดีจักเทื่อ จักเทื่อก็ได้ที่คุณต้องการครับ One more time. One more time.
ขอบคุณครับพี่น้องชา How many times?
ไปไปไปแล้วไป
As many as necessary ครับ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
Are you KPP from KPP Channel?
Yes.
You enjoy your stay in Sweden?
So much.
Visiting beautiful museum, modern
Yeah.
type of museum. Careful not to fall and slide here because easy to slide.
ไปอยู่กดเธอไปไม่ลาสักคำไม่ทันได้ตั้งใจอ้าวจริงเหรอ You don't want to hear I am singing? Huh? โอเค พี่น้องจ๋าตอนนี้พวกอายก็ถึงท้ายตรงท่องเที่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกอายสิพาพี่น้องเมือน่าจะเนาะถ้าว่าอายได้ไปตลาดหรือไปเที่ยว Fish Market, I will show you again in another video. So now the time to say goodbye. บุญธรรม
Yes, baby.
No, บุญธรรม
ครับ
บ๊ายบา ยสวัสดีค่ะ
Bye bye. ขอบคุณครับพี่น้องชา Make you something for your expo, and they come with this. I remember a time where you could
พี่น้อง
jump.
แต่ก่อนเนาะมันมีถ่ายฮิตประมาณ2-3ปีที่แล้วเนาะเวลาไปเที่ยวอยู่สายนี่ต้องกระโดดอะ Before I am slim right?
Yeah.
Now cannot.